ปัจจุบันอำเภอชนแดน มีทั้งหมด 9 ตำบล 125 หมู่บ้าน ตำบลชนแดนมีจำนวนทั้งหมด 14 หมู่บ้าน มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาสลับที่ราบลูกระนาด และมีคลองสำคัญคือ คลองบุษบง ไหลผ่านพื้นที่ตำบล คลองสายนี้เป็นแหล่งระบายน้ำที่สำคัญของชุมชน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชที่ปลูกส่วนใหญ่ได้แก่ ข้าว พืชไร่ เช่น ข้าวโพด ถั่วเขียว ถั่วเหลือง และพืชสวน เช่น มะขามหวาน เป็นต้น นอกจากนี้พื้นที่หมู่ 4 ของตำบลชนแดน ยังเป็นพื้นที่เขตเทศบาล ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพค้าขาย เนื่องจากเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่อยู่ใกล้ส่วนราชการ อย่างเช่น ที่ว่าการอำเภอชนแดน สถานีตำรวจ ธนาคาร โรงพยาบาล เป็นต้น ในพื้นที่ตำบลชนแดน มีวัดที่สำคัญคือ วัดพระพุทธบาทชนแดน ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดเขาน้อย เพราะตั้งอยู่ที่เขาน้อย ในระยะเริ่มแรกเรียกว่าวัดพระพุทธบาทเขาน้อย โดยมีนายปั้นก้อนพล บริจาคที่ดินให้สร้างวัด ซึ่งได้มอบถวายแก่หลวงพ่อทบ นอกจากนี้ วัดพระพุทธบาทชนแดนยังเป็นวัดเก่าแก่ในอำเภอชนแดน และเป็นที่เคารพนับถือแก่ประชาชนเป็นอย่างมาก ประเพณีมะขามหวานล่องโคมไฟถวายหลวงพ่อทบ การจัดงานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสักการะบูชาหลวงพ่อทบ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ประเพณีลอยกระทง ณ วัดพระพุทธบาทชนแดน เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย และเป็นการขอขมาพระแม่คงคา ตักบาตรเทโวโรหณะ ณ วัดพระพุทธบาทชนแดน เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่ต่อไป และเพื่อสืบทอดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้แก่ น้ำพริกและขนมไทย จากกลุ่มอาชีพในตำบลชนแดน ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวของคนในชุมชน โดยการนำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของให้เกิดประโยชน์และสามารถสร้างรายได้ การทำบายศรี เป็นภูมิปัญญาของคนในชุมชน ที่ก่อให้เกิดอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ภูมิปัญญาด้านการจักสานของคนในชุมชน โดยการนำวัสดุธรรมชาติมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่นการทำชะลอมจากใบมะพร้าว และการทำสุ่มไก่ด้วยไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์มะขามหวานจากกลุ่มวิสาหกิจในชุมชน ที่ก่อให้เกิดการสร้างอาชีพและรายได้แก่คนในชุมชน ผักปลอดสารพิษจากบ้านโป่งตาเบ้า หมู่ 8 ตำบลชนแดน การรับรองจากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เริ่มจากความเข้าใจโดยจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อค้นหาศักยภาพตำบล และวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนตามประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง 5 ด้าน โดยใช้เครื่องมือดังต่อไปนี้ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านชุมชน การวิเคราะห์ SWOT และโปรแกรม CIA จากการวิเคราะห์ข้อมูลได้ข้อสรุปดังนี้ ลำดับที่ 1 ประเด็นด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน การส่งเสริมครัวเรือนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เน้นการพึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาจากภายนอก โดยการรณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ลำดับที่ 2 ประเด็นด้านการพัฒนาอาชีพ การส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพ และส่งเสริมให้คนในชุมชนมีอาชีพ สามารถสร้างรายได้ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ ลำดับที่ 3 ประเด็นด้านการบริหารจัดการชุมชน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลชนแดน ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ การลด การคัดแยก และการนำขยะมูลฝอยกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ โดยจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่คัดแยกขยะในครัวเรือนของตนก่อนนำมาทิ้ง เพื่อเป็นการลดขยะจากต้นทาง การจัดทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้คนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ในลักษณะอาสาสมัคร ประเด็นที่ 4 ด้านการจัดการความเสี่ยง การส่งเสริมในด้านสาธารณสุข การควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ชุมชน และการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด การรณรงค์งดการเผาป่า และการฝึกอบรมให้ความรู้การป้องกันและควบคุมไฟป่า การจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในช่วงเทศกาล กิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และกิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด ประเด็นที่ 5 ด้านการจัดการทุนชุมชน การส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนและการฝึกการออม โดยการจัดสวัสดิการเงินกองทุนหมู่บ้าน การฝึกการออม และการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือน